มือใหม่เริ่มปักแต่อยากจะทำงานชิ้นใหญ่เลย แต่กลัวว่าจะทำไม่เสร็จนะคะ ลองให้ใช้วิธีการซอยงานออกเป็นชิ้นเล็กๆดูนะคะ โดยการใช้สะดึงที่ไม่ใหญ่จนเกินไปสำหรับในคลิปนี้นะคะ พินใช้สะดึงเบอร์ 5 เนื่องจากว่างานของพินค่อนข้างจะเป็นงานที่ละเอียดแล้วก็เป็นงานชิ้นใหญ่ แต่กลัวว่าตัวเองจะขี้เกียจ ก็เลยใช้สะดึงเบอร์ 5 ซึ่งมันไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ มันทำให้เราเนี่ยจับได้ถนัดมือ พอหากว่าเราทำเสร็จในหนึ่งสะดึงอะค่ะ พอเราเห็นชิ้นงานแล้วอะมันจะทำให้เรามีกำลังใจ จากนั้นเราก็วางสะดึงต่อไปนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สักพักค่ะงานเราก็เสร็จ และอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ด้ายยาวนะคะ บางทีเนี่ยคือจะใช้ช่วงด้ายที่ยาวเกินไป แล้วเวลาทำไปอะค่ะด้ายมันพันกัน มันจะทำให้เราเนี่ยค่ะหงุดหงิด เพราะนั้นนะคะ ช่วงมือใหม่นะคะ ขอให้ใช้ด้ายไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ประมาณ 1 ฟุตกำลังดีนะคะสำหรับมือใหม่ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ จะได้งานชิ้นใหญ่ที่สวยงาม